สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอเจนอีกแล้วนะคะแต่วันนี้เนี่ยจะไม่ได้มาคนเดียวเพราะวันนี้เจนมากับ
สวัสดีค่ะ
พี่พีช WonderPeach นะคะเย
สวัสดีค่ะ เย้
้ คือวันนี้เนี่ยเราตกลงกันว่าเราจะมาเล่นเกมกัน
ใช่ค่ะ
ให้พี่พีชเล่ากติกาดีกว่าว่าเกมคือยังไง
คือเกมเนี้ยเอ่อมันชื่อว่า Whisper Challenge นะคะ เป็น
อืม
เอ่อ
เป็นเกมที่คนต่างชาติเนาะยูทูบเบอร์ต่างชาติเขาเล่นกันเยอะมากแล้วเจนเห็นว่ามันตลกดีเจนก็เลยอยากจะมาเล่นกับเพื่อนนะคะ
กระซิบ ใช่ ใช่ค่ะ ก็ต้องมาเอาใจช่วยนะคะ ก็คือเกมกติกานี้ง่ายๆก็คือว่าคนหนึ่งจะต้องใส่หูฟังแล้วก็เปิดเพลงให้ดังที่สุดเท่าที่จะแบบ
กา อือหือ อือหือ
หูจะรับไหว ดังจนคือไม่ได้ยินว่าคนอีกคนหนึ่งพูดว่าอะไร แล้วก็ให้ทายว่าอีกคนหนึ่งพูดว่าอะไร
ก็คือเป็นการเป็นคือคือการอ่าอ่านปากคือเกมการอ่านปากนะคะ
คล้ายๆกับเกมกระซิบ ใช่เกมเดานั่นเอง
ใช่ก็มาดูตลกตลกแล้วกันไม่คิดมากเนาะก็ไปดูกันเลยค่ะเราจะ take turn กันสามตาเนาะใครใครเริ่มก่อน
เจนเริ่มก่อน
เอ้ยจะเริ่มก่อนเหรอเอาพี่พีชเริ่มก่อน
ใช่มันเป็นช่องของเจนเจนต้องเริ่มก่อน
<laughs>
อ่ะครั้งนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ภาษาอังกฤษเลยเหรอ
เห็นว่าน้องเจนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษมาก
ยาก international นะ
นะคะ
เราจะมาแบบ international
international ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินแล้วนะ
จะเสียงดังทำไมเนี่ย
เริ่มยัง
ได้ยิน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอาเลยป่ะ
โอเคได้ได้
ไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ที่พูดว่าอะไร
ไม่ได้รู้ นี่คือด่ากันได้นะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
เป็นเพลงนะ เพลงภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวก่อนได้เริ่มยัง
เริ่มแล้วเริ่มแล้วกำลังจะเริ่มหนึ่ง Band Aid don't fix bullet hole
เอาทีละคำทีละคำ
Band Aid don't fix
bandage
don't don't
รถชน
ไม่ใช่ Band Aid don't
band band bandage
Band Aid don't
so
don't
so so
don't
ซอส
don't fix bullet hole ทายมาดิวะ
โคตรห่วยเลยว่ะไม่รู้
Bad Blood อะรู้ปะรู้จักปะ Bad Blood Taylor Swift
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ Taylor Swift เมื่อกี้อ่านออก
เออ
Taylor Swift
เออเออเออเพลง Taylor Swift อะถูกแล้ว Band Aid ถูกแล้ว Band Aid ถูกแล้ว แม่ง fail อะเอาแบบ
เขาจะรู้ไหมอ่ะ
เอาชื่อเพลงนะชื่อเพลงชื่อเพลง
เอาชื่อเพลงชื่อเพลงชื่อเพลง
Bad Blood
Bad Bad Blood
yeah
เย้
อะไรแวะ
โอ้ยไม่รู้อ่ะ
พี่บอกว่า Band Aid don't fix bullet hole
โอ้ยจะไปรู้ไหม The option นี่คือเราจะภาษาอะไรดี
ภาษาอะไร ภาษาอะไร
ด่าไม่ได้แล้วเนี่ยนี่แอบรู้ชื่อเพลงนะ
ชื่อเพลง
เออเฮ้ยเก่งเก่งเรา
ต้องเอาเพลงตืด
ได้ยินเจนไหม
ได้ยินได้ยิน
ใช่
ไม่ได้ยินละดังมาก
ไหวไหมอ่ะ
แก้วหูจะแตกแล้วเนี่ย
Can
เอาเอาเต็มเต็มมาก่อนเต็มเต็มมาก่อน
Can you feel the love tonight
Can you feel the love
Tonight
ถูกแล้ว
ไอ้ไอ้ยังไม่จบยังไม่จบ
ถูกแล้ว อ้าว
Can you feel the love tonight Tonight
Today
ใกล้ละ Tonight
together
Can you feel the love tonight Tonight
To death To sleep
Night night
To death
โอเคโอเคเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
โอเค
Tonight
ยอมยอมยอมอะไรวะ
Can you feel the love tonight
Tonight
เออเกือบได้ละ
จ้านะ อ๋อไม่มาภาษาไทยใช่ไหม
ถือว่าถือว่าถือว่าหนึ่งหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง
ถือว่าเออ night
night night night
No you you didn't say like this อ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
you แบบ อะไรนะเว้ย ชื่อภาษาไทยมันสั้นอ่ะเข้าใจไหม
อะไร
คู่ชีวิต
คู่ชีวิต
ใช่ไหม
คู่ชีวิต
ถูกแล้วอ้าวจบแล้วเหรอก็มันชื่อเพลงอ่ะ อะไรวะ
เย้
ง่ายอ่ะภาษาไทยมันง่ายเว้ย
นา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 โอเคพอพอทุกคนตั้งสติค่ะ
ฉันภาษาไทยเหรอ
ภาษาไทยภาษาไทยทำไมต้องตะโกนวะ
เริ่มยังเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วฉัน
ฉัน
กำลัง
กำลัง
ขอร้อง
นอนรอ ขอลอง
ขอร้อง ร้องร้องขอร้อง
อ้อน ฉันกำลังขอลอง
ขอร้อง อ้อนวอน
อ้อนวอน
เธออย่าไป
เธออย่าไป
อ่ะเออลงลงเอ๊
คุกเข่าคุกเข่า ฉันกำลังอ้อนวอนขอร้องเธออย่าไปขอ
ฉันกำลังอ้อนวอนขอร้องเธออย่าไปเออถูกแล้วแหละใช่ใช่ใช่วู้
อ้อนวอนขอร้องเธออย่าไปคุกเข่าใช่ไหม เดี๋ยว
แป๊บหนึ่ง
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
ใต้ผ้าห่มวันนั้น
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
วันนั้นตั้งแต่
พบกันวันนั้น
ผมรู้จักคุณวันนั้น ตั้งแต่พบกันวันนั้น ลุ้นมาก
ว่า
ว่า
เรา
เรา
จะ จะ
ใจตรง จาก
จะ
จากใจ จากอะไรวะ
จะมีกันวันนี้
จะมีกันวันนี้
เออตั้งแต่พบกันวันนั้นใจก็รู้
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
ใจก็รู้
ก็ฉันก็
ใจใจ
ใจก็รู้
ว่า
ว่า
เรา
เรา
จะจะมีกันวันนี้จะ
จะมี
กันวันนี้
รักวันนี้
กันจะ
กันวันนี้เออ โคตรยาวเลยอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
เป็นพูดจนเมื่อยกราม
Down into the light
Just like animal
animal Animals animals oh
Animal fly animal oh
ปฏิเสธ ป
ปะ
ฏิเสธเออใจ
ติเสธ ใจ
ตัวเองไม่เก่ง
ปฏิเสธใจตัวเอง
ไม่เก่ง ไม่เก่ง ไม่
ไม่
เก่ง
ได้
เก่ง
ไม่ดี
เก่ง
ครับ
เก่ง
ฮะ
ปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้
ปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้
ก็ต้องยอมรับต้องยอมรับ
ก็ต้องยอมรับ
ต้องยอมกลืน
ต้องยอมแพ้เดลืม
กลืนกลืน กลืน
เกินเกินต้องยอมเกิน
คำบอกลา
เธอหมดละ
คำบอกลาที่เคยพูดไว้ เกือบได้ละ เกือบได้ละ
บอกลา
ที่เคยพูดไว้
ที่เธอพูดไว้
เย้
เพลงอะไรวะ
กลืนน้ำลาย
อ๋อ
กลืนน้ำลายตัวเอง
เสียงเยอะมากเลยนะ
เอา <laughs> ห้องนี้กันอยู่แค่นี้แต่แบบตะโกนแหกปากคือแบบ
นี่คือสองห้องเขาต้องมาเคาะประตูอยู่ข้างหน้าว่าแบบอีทำอะไรกัน
<laughs> โอเคก็เสร็จแล้วนะเย้
เย้ถือว่าถือว่าผ่านทุกคน
ถือว่าผ่านถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ unexpected ถือว่าดีกว่าที่เราคิดไว้นะคะก็เสร็จเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ
ถือว่าดีถือว่าดี อืม
whisper challenge ของพวกเรา ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะทั่วประเทศไทยทั่ว around the world
ใช่ ใครที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ
ใช่นะคะก็อยากเชิญเพื่อนๆนะคะมาร่วมเล่นกันเพราะว่ามันตลกนะตลกมากสนุกมากเลยนะคะ
มาก ใช่
ก็ถ้าเกิดใครทำแล้วก็อยากจะเอ่อเขียนลิงก์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวเราจะแอบไปดูกันนะเราสองคน
ใช่ใช่ก็อย่าลืมมามาลิงก์ไว้เนาะแล้วก็อยากเราก็อยากเห็นเพื่อนๆเล่นนะคะเป็นอะไรที่แบบเราดูคนอื่นแล้วมันก็สนุกดีอะ
ใช่ ใช่
ก็ถ้าใครนะคะที่มาจากช่องพีทนะคะก็อย่าลืมกด subscribe น้องเจนนะคะ
ใช่ค่ะแล้วเกิดใครเป็นคนของเจนนะคะยังไม่เคยกด subscribe ช่องพี่พีชก็ควรจะไปกด subscribe นะคะเพราะพี่พีชทำวิดีโอสนุกมากเลยและเราเนี่ยก็ทำวิดีโอร่วมกันด้วยนะคะในช่องพี่พีชถ้าใครยังไม่เคยดูเอ้ยถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็สามารถ
ใช่ค่ะ ก็รีบไปดูกันนะคะใช่
ใช่กดหน้าพี่พีชได้เลยแล้วเดี๋ยวจะพาลิงก์นะคะไปช่องไปอีกคลิปหนึ่งที่เราทำด้วยกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครๆนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันแค่นี้นะวันนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
Today is Thursday, which means that tomorrow gonna be Friday. So I don't wanna wear something that's too tight, so I'm gonna go for streetwear. Here I'm wearing this gray top. It's kind of loose and baggy, and I combine it with this small mini skirt. Sometimes streetwear are not appropriate for work. So I paired up with this striped black heels, because high heels gonna make it look like a working woman. But if you can't handle the high heels, I recommend you trying this black mules. It's very easy to walk with and it really tied up the entire looks. When I wear something that's very street, I always wear this black, dark, bold lip. In this look, I wanna do something with my hair. When you divide your hair into half, it completely changes the look.